เหรียญยี่สิบห้าสตังค์ นายหลวงรัชกาลที่เก้าสภาพสวยสมบูรณ์ มาแบ่งให้เก็บสะสมเก็บเป็นที่ระลึกสำหรับใครที่สนใจก็ใต้โพสต์นี้เลยนะครับ